เรื่องของประเด็นที่จะช่วยเหลือกลุ่มอาชีพต่างๆ แต่ว่าวันนี้เจาะลึกลงไปที่กลุ่มประมงเลยที่จะได้รับเงินที่จะ ไปช่วยเรื่องของสินเชื่อเนี่ยถึง สามพัน ล้านทีเดียว หลักเกณฑ์วิธีการแนวคิดในโครงการนี้เป็นยังไง เราต่อสายไปที่ ท่านอธิบดีกรมประมงนะครับ ท่านบัญชาสุขแก้วอยู่ในสายกันมาแล้ว สวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณชาญชัยไกรสิทธิ์
ครับผม
ท่านผู้ฟัง
ครับผม
เก้าสิบหก จุดศูนย์ พูดตรงประเด็นทุกท่านครับผมบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงครับ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจนะฮะที่อยู่ดีๆล่าสุดนี่ครม.นี่อนุมัติลงมาเลย สามพัน ล้าน วงเงินไม่น้อยทีเดียวนะครับในการให้สินเชื่อกับประมง แนวความคิดของโครงการนี้เริ่มเริ่มเริ่มต้นมาจากยังไงครับ
ครับแนวความคิดนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่ สมัย ท่านรัฐมนตรีท่านธรรมนัส พรหมเผ่าอดีตท่านรัฐมนตรี
ครับ
ซึ่งท่านได้ผลักดันดูแลพี่น้องชาวประมง เพื่อแก้ปัญหาการประมงผิดกฎหมายขาดการรายงานและไร้การควบคุมมาเป็นลำดับนะครับ ซึ่งตอนนั้นเองท่านก็ได้แก้กฎเกณฑ์กฎหมายที่เป็นอุปสรรคภายในเนี่ยถึงสามสิบหกฉบับ นะครับเพื่อให้พี่น้องชาวประมงเนี่ยได้ทำการประมงได้อย่างยั่งยืนแต่มีส่วนหนึ่งก็คือ สภาพคล่องที่พี่น้องชาวประมงกระทบจากการทำการประมงก็ดีจาก ค่าจ้างแรงงานก็ดีนะครับจากค่าครองชีพก็ดีจึงได้ประชุมร่วมกับสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการด้านการประมงทั้งเรือประมงพื้นบ้านและเรือประมงพาณิชย์เพื่อให้เขาเดินต่อ ได้โดยใช้ เงินกู้จากภาครัฐนะครับไป สนับสนุนโดยการปล่อยเงินกู้แล้วรัฐก็จะชดเชย ให้เขาสามารถใช้ ดอกเบี้ยต่ำไปประกอบ อาชีพได้ก็เป็นที่มาจนเมื่อ ท่านรัฐมนตรี อรรถกร
ครับ
ท่านรัฐมนตรีท่านใหม่เข้ามาและก็ท่านอัคราพรหมเผ่า ก็ได้ร่วมกันนะครับซึ่งใช้เวลาเพียงเดือนกว่าๆที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เข้ามาท่านก็ผลักดันจนเข้าครม.เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาก็ได้อนุมัติวงเงิน
ครับ
สามพัน ล้านครับท่านครับ
ครับเอ่ออนุมัติออกมาผ่านครม.มาประมาณที่สิบเก้าสิงหาใช่ไหมฮะ แล้ว
ครับเมื่อวันอังคารนะครับท่านครับ
เมื่อวันอังคารนี้เองสดๆร้อนๆเลยทีนี้เนี่ยพอพอครม.อนุมัติแล้วเนี่ยหลังจากนี้มันจะต้องผ่านกระบวนการอะไรไหมครับเพื่อให้โครงการมันออกมาอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆกำหนดเวลาของมัน
ครับ ครับโครงการนี้ก็ ก็เป็นรูปธรรมเลยครับเพราะว่าการเสนอโครงการเนี่ยได้ดำริตามที่ผมเรียนนะครับและก็มาผลักดันซึ่งในโครงการนี้เองเนี่ยก็มีหลักเกณฑ์ก็คือธนาคาร
ครับ
ธกสจะปล่อยกู้ หนึ่งพัน ล้านบาทให้กับ พี่น้องชาวประมงพื้นบ้านก็คือเรือที่ต่ำกว่าหกสิบตันกรอสลงมาเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยพันล้าน
อืม ครับ
นะครับส่วนธนาคารออมสินก็เป็นเรือพาณิชย์ขนาดใหญ่ นะครับตรงนี้ก็ สองพัน ล้าน
ครับ
นะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละเจ็ด โดยรัฐ จะชดเชย นะครับให้ร้อยละสามพี่น้อง ชาวประมงจ่ายเองร้อยละสี่นะครับที่สำคัญคือหลักทรัพย์ที่ค้ำประกันเนี่ย
อืม
นะครับได้ขยายให้กว้างขึ้น นะครับตั้งแต่หนึ่ง ให้ใช้หลักทรัพย์ที่เป็นเรือของตัวเองเนี่ยเป็นหลักทรัพย์ได้ นะครับหรือใช้บุคคล นะครับที่รวมกลุ่มกันเช่นพี่น้องชาวประมงเรือพื้นบ้านขนาดเล็กรวมกลุ่มอยู่ในชุมชนจำนวนห้าคนและก็บุคคลค้ำกันไปค้ำกันมาอย่างนี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะใช้ที่ดินก็ได้หรือจะใช้ บสยมาค้ำก็ได้ นะครับหรือหลักเกณฑ์อื่นๆที่ ร่วมกันโดย ตามที่ธนาคารจะเห็น เห็นสมควรอันนี้ก็ได้ก็คือประกาศให้เพิ่มขึ้นที่สำคัญคือลูกหนี้ที่เข้า ร่วมโครงการอื่นๆตามนโยบายรัฐบาลเนี่ย ก็ให้เข้าโครงการนี้ได้โดยไม่ถือว่าเป็นการสร้างหนี้เพิ่มอันนี้สำคัญเพราะว่าพี่น้องชาวประมงเราเองก็มีหนี้อยู่อยู่ดั้งเดิมอยู่บ้างแล้วนั้นเพื่อมาต่อยอดให้ทำมาหากินได้อย่างนี้ เป็นเป็นต้นฉะนั้นเมื่อครม.ผ่านเมื่อสิบเก้าตอนนี้เองกรมประมงและก็สมาคมการประมงประมงจังหวัดในพื้นที่สมาคมประมงในพื้นที่และสองธนาคารก็ ดำเนินโครงการโดยให้พี่น้องสามารถไปประสานกับประมงจังหวัดในพื้นที่ยี่สิบสองจังหวัดที่อยู่ชายทะเลติดต่อนะครับได้เลยส่วน
ครับ ครับ
วิธีการเนี่ยเราเคยทำโครงการนี้มาแล้วก็สามารถเดินได้โดยเป็นไปอย่างราบรื่นครับท่านครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นนั่นคือภาพรวมของโครงการทั้งหมดผมขออนุญาตถามเพิ่มในแต่ละจุดแต่ละจุดไปเลยนะครับที่ทีละอย่าง
เชิญครับ
ณเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยวงเงิน สามพัน ล้านบาทเท่าที่เข้าใจจากที่ฟังท่านอธิบดีได้พูดไปเมื่อสักครู่เนี้ยแปลว่าเราแบ่งเป็นสองธนาคารรัฐนั่นคือธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เกษตรหรือว่าธกสถูกไหมครับโดย
ใช่ครับ
ธกสเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการปล่อยกู้ให้กับเรือประมงขนาดเล็กซึ่งผมพูดอย่างนี้ได้ไหมเป็นเป็นเป็นเรือประมงพื้นบ้านอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะคำว่าหกสิบตันกรอสผมนึกภาพไม่ออกให้ท่านอธิบายนิดนึงว่าต่ำกว่าหกสิบตันกรอสเนี่ยมันเป็นเรือประเภทไหนยังไงครับ
ใช่ เรือหกสิบตันกรอสถ้าพี่ นึกภาพก็ถ้าท่าน ไปตามชายทะเลจะเห็นเรือเล็กๆนะครับที่จอดอยู่ตามชุมชนชาวประมงที่สามีขับเรือภรรยานั่งลำเรือไปลอยอวนวางอวนตามปากแม่น้ำตาม
ฮะ อ่าอ่าอ่า
เขตชายฝั่งอันนี้ก็เรียกว่าเรือพื้นบ้านแต่เรือกลุ่มหนึ่งที่ใหญ่มาหน่อยที่มีเก๋งเรือมีอวนกองอยู่ที่หัวเรือแล้วก็วิ่งไปทำการประมงสามวันห้าวันอ่าอย่างนี้ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย นะครับอันนี้ก็คือเห็นว่าให้ธกสเป็นผู้ปล่อยกู้ซึ่งให้รายละไม่เกินห้าล้านบาทซึ่งที่ผ่านมา
ให้รายละไม่เกินห้าล้าน
ครับแต่ที่ผ่านมาเคยดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ยเฉลี่ยแล้วกลุ่มนี้ใช้เงินกู้ไม่เคยเกินสามแสนบาทนะฮะประมาณนะคนละสามแสนเองนะครับซึ่ง
อืม
กู้ไป ลงค่าแรงงานค่าซ่อมอวนค่าซ่อมเรือเล็กๆน้อยๆค่าเขาเรียกเงินกู้ระยะสั้นนะครับกลุ่มนี้นะครับ
ฮะ
ครับ
ท่านครับท่านอธิบดีผมผมสงสัยอย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่ากลุ่มกลุ่มย่อยเนี่ยนะที่จะกู้จากธกสได้พันล้านตรงนี้เนี่ย เอ่อ ภาพแรกที่เห็นที่ท่านบอกว่าเป็นเป็นเรือประมงแบบเล็กๆเลยเนาะสองผัวเมียที่แบบว่าอ่ะออกเรือไปหาปลากันก็กู้ได้เนาะแล้วก็กลุ่มที่แบบโตขึ้นมานิดนึงอาจจะเป็นแบบเป็นเรือเรือไม้เนี่ยที่เราเห็นกันแล้วก็มีแบบเก๋งเรือหน่อย มีอวนอยู่ข้างหลังคือขนาดมันก็จะใหญ่ขึ้นมาแหละทีนี้
ครับ
เอ่อในเมื่อในเมื่อท่านบอกว่าในกลุ่มเนี้ย บางทีเขาไม่ได้ต้องการเงินกู้เยอะหรอกกู้บางทีไม่เคยเกินสาม สามแสนด้วยซ้ำไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยทำไมถึงต้อง กำหนดวงเงินกู้ให้ได้ถึงห้าล้าน ท่านเล็งเห็นผลยังไงว่าเอ๊ะ ทำทำไมถึงถึงถึงจะมีความจำเป็นกู้ได้ถึงห้าล้านเลยทีเดียว
คือเราเปิดไว้สำหรับเรือที่ใหญ่สุดอาจจะมีเรือห้าสิบตัน เพราะเพราะเรือกลุ่มนี้คือไม่เกินหกสิบอาจจะเรืออาจจะมีสักลำสองลำที่ห้าสิบตันกรอสซึ่งเขาอาจจะต้องเปลี่ยนเครื่องมือเช่นอวนล้อมอย่างนี้ครับซึ่ง
อ๋อห้าสิบตันกรอส ฮะ
ราคาเครื่องมือถ้าเปลี่ยนใหม่เลยเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับราคาก็หลัก ปลายปลายหลายแสนบาทนะครับหรืออาจจะไปปรับปรุงเรือใหม่ขึ้นคานซ่อมเรือใหม่เลยที่เรือจอดไว้นานๆอย่างนี้ครับ
ฮะ
ถ้าเอาค่า ซ่อมเรือปรับปรุงเรือบวกด้วยค่าอวนใหม่นี่ก็ ก็หลักล้านเหมือนกันก็เลยเปิดไว้ให้กว้างแต่มีน้อยรายนะครับเพราะว่า เรือกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรือที่ผมเรียนเรือพื้นบ้านเล็กๆซึ่งเรามีตัวอย่างที่เคยทำมานี่ก็เฉลี่ยประมาณสามแสนครับท่านครับ
อื ม โดยประมาณสามแสนที่แบบว่ากู้กันใช่ไหมครับแล้ว สำหรับกรณีก้อนของธกสพันล้านเนี่ยเราได้สำรวจไหมครับว่าท้ายที่สุดเราจะมีคนที่แบบอยู่ในเป้าหมายและจะเข้ามาดำเนินการกู้เงินในจุดนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหน
เป้าหมายที่เป็นข้อเสนอของพี่น้องผ่านสมาพันธ์ ประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทยก็ยังมีเป้าหมายกระจายอยู่ทั้ง ยี่สิบสอง จังหวัดนะครับ
ฮะ
เป้าหมายตรงนี้ก็น่าจะหลักสักเกือบเกือบพันลำนะครับเกือบเกือบพันลำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางบางท่านอาจจะ ห้าหมื่น บาทบางท่าน แปดหมื่น บาทบางท่านอาจจะ สูงสุดที่เคยเห็นอยู่ถ้าพื้นบ้านนี่ก็ สามแสน อย่างนี้ครับซึ่งในวงเงินเนี้ยในครั้งนี้เองเนี่ยเรากำหนดระยะเวลา ไว้เนี่ยสามารถทำโครงการนี้ได้ตลอดเลยจนกว่าเงินจะหมด และจึงจะปิดอ่าซึ่งจะไม่กำหนดว่าภายในสองเดือนสามเดือนเพื่ออะไรครับเพื่อให้พี่น้องเนี่ยสามารถที่จะดำเนินเข้าร่วมโครงการให้มีระยะยาวขึ้นเพราะจะกำหนดว่าสองเดือนให้สมัครแล้วเริ่มเลยเนี่ยเนี่ยเราเคยพบปัญหาว่าพี่น้องบางครั้งยังไม่มีความจำเป็นแต่มาห่วงเวลาหนึ่งเครื่องมือเช่นอุปกรณ์
ฮะ
ขาดหายอุปกรณ์ชำรุดคิดจะกู้ดีกว่าไปพึ่งเงินกู้ในท้องถิ่นเองที่ผูกติดกับพ่อค้ารายใหญ่และจะทำให้ราคาสัตว์น้ำมีผลกระทบประมาณนี้ครับ
ครับก็เป็นเป็นเป็นโครงการที่เปิดไปเรื่อยๆจนกว่าพันล้านในส่วนของธกสจะหมดต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงสมมติ
ใช่ครับ
<laughs> เปลี่ยนปีเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนคนมาทำงานโครงการนี้ถ้าเกิดเงินยังไม่หมดก็ยังได้กู้เหมือนเดิมถูกไหมครับ
ครับครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นนะครับมันเกี่ยวกับนโยบายภาครัฐที่ออกมา
อ่าทำต่อไปเรื่อยๆ
เมื่อมติครม.ให้ราชการดำเนินการก็เป็นภาระต่อเนื่องที่ต้องดำเนินการครับท่านครับ
ทีนี้ผมสงสัยนิดนึงในกรณีที่ว่าที่ท่านพูดบอกว่า ดอกเบี้ยเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนะร้อยละเจ็ดต่อปีเนาะ รัฐบาลจะซับซิไดให้ร้อยละสามต่อปี ในขณะที่ผู้ประกอบการประมงเนี่ยที่กู้เงินไปเนี่ยอ่ะจ่ายจริงๆเนี่ยดอกเบี้ยแค่ร้อยละสี่ต่อปี คำว่ารัฐบาลสนับสนุนให้ร้อยละสามต่อปีเนี่ยนะครับมันมันมันรวมอยู่ในวงเงิน หนึ่งพัน ล้านตรงนี้ป่ะของธกสครับยังไงครับ
เอาไม่รวมครับสมมุติว่า
ไม่รวม
ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เนี่ยนะครับ มีเกษตรกรชาวประมงมาขอกู้ สักห้าร้อยล้าน
ครับ
นะครับเมื่อห้าร้อยล้านเนี่ย ธกส.ปล่อย พอต้นปีเนี่ยธกส.ต้องไปขอตั้งงบประมาณให้รัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยร้อยละสามจากงบประมาณปกติปีหนึ่งก็ตีว่าสามสิบล้านนะครับจากถ้าพันล้านเต็มก็สามสิบถ้า
ครับ
หกร้อยล้านก็ไม่เต็มสามสิบล้านแต่เมื่อไหร่เต็มก็จะคิดดอกเอาเฉพาะดอกนั้นก็ใช้กับภาระงบประมาณของรัฐบาลซึ่งไม่อยู่ในพันล้านนี้ครับ
ครับ อืมโอเคโอเคพอจะเข้าใจละทีนี้ผมก้าวไปสู่อีก สองพัน ล้าน ในส่วนของอ่า
ครับ
ธนาคารออมสินที่เป็นผู้รับผิดชอบ
ออมสิน ครับ
มีหลักเกณฑ์อะไรยังไงบ้างสำหรับ
ครับ
สองพัน ล้านในวงเงินตรงนี้
ออมสินหลักเกณฑ์ที่สำคัญคือ ต้องเป็นเรือประมงที่มีใบอนุญาตทำการประมง
ครับ
ต้องเป็นเรือที่มีใบอนุญาตทำการประมงเท่านั้นนะครับเพราะเรือกลุ่มนี้เป็นเรือขนาดใหญ่การออกทำการประมงเนี่ยเรามีกฎเกณฑ์ว่านอกจากมีทะเบียนเรือแล้วเนี่ยคุณต้องมีใบอนุญาต ใช้เรือ นะครับและก็สองเลยต้องไม่เป็นเรือที่เคย กระทำความผิดกฎหมายประมง นะครับที่
ยกตัวอย่างเช่นที่บอกเคยทำผิดกฎหมายประมงมันเป็นกรณีไหนบ้างครับ
เช่นเคย ผู้จะมายื่นเคยลักลอบทำการประมงในฤดูปลามีไข่วางไข่เลี้ยงตัวอ่อนติดอ่าว
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดผู้นั้นเคยทำคดีเคยมีคดีอยู่เนี่ยถ้ายังไม่เกินห้าปี นะครับไม่เกินห้าปียังมีคดีที่เคยผิดอยู่เนี่ยก็จะเข้าโครงการนี้
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการสำคัญว่าเราต้องไม่อุดหนุนให้กับผู้ที่เคยฝ่าฝืนเรื่อง ไอ ยู ยู ของประเทศ
เอาแล้วอย่างกรณีที่บอกว่าเราไปลุกล้ำน่านน้ำสมมุตินะไปน่านน้ำของประเทศอื่นอะไรเงี้ยอันนี้รวมอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
นะครับซึ่ง ครับ รวมอยู่ด้วยครับ
รวมอยู่ด้วยหรือแม้แต่กระทั่งกรณีที่แบบว่ามีความผิดเรื่องของการใช้แรงงานในทางประมง
รวมอยู่ด้วยครับ
ด้วย
ครับ
ในระยะเวลาห้าปีแต่ถ้าเกิดห้าปียังมีคดีอยู่นะยังไม่หมดคดีห้าปีนี่เข้ามาไม่ได้เลย
เพราะว่าเรามีการ เข้ามาไม่ได้เลยครับเราจะมีการตรวจสอบโดยระบบฐานผู้กระทำความผิดถ้าเกิดมีคดีหรืออยู่ระหว่างดำเนินคดีหรือในห้วงเวลาที่เคยทำผิดเนี่ยเขาจะไม่ให้ครับ
ตรวจได้หมดเลยนะครับ
ตรวจตรวจได้ครับ
เอ๊ะแล้วอย่างกรณีเรือประมงในกลุ่มเก้าร้อยยี่สิบสามลำที่อยู่ในโครงการนำเรือออกนอกระบบครับ
ครับเรือกลุ่มนี้ก็จะไม่ให้เงินกู้เช่นกันเพราะว่า งบประมาณครม.ได้อนุมัติให้นำออกนอกระบบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ลำวงเงิน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทซึ่งขนาดนี้เราก็จ่ายเงินกลุ่มนี้ไปเจ็ดร้อยกว่าลำนะครับนอกนั้นก็เหลืออีกร้อยกว่าลำอยู่ระหว่างดำเนินการฉะนั้นกลุ่มเรือนี้ก็จะไม่มีสิทธิ์ซึ่งเรามีฐานข้อมูลที่ลิงก์กันได้หมดครับ
ดังนั้นเมื่อเขาได้เงินไปแล้วจึงไม่สามารถจะแบบว่าย้อนเอากลับเข้ามาเพื่อที่จะขอเงินกู้ในกลุ่มนี้จากธนาคารออมสินได้อีก ถูกไหมครับ
ถูกครับครับเพราะเรือซึ่งเป็นเรือที่จะนำมาใช้มันไม่มีเขาเรียกคุณสมบัติที่จะเข้ามาคือต้องเป็นเรือที่มีทะเบียน
อ่า ใช่ ครับ
ฉะนั้นเรือกลุ่มนี้ถูกถอนทะเบียนตั้งแต่ต้นแล้วก็สามารถตรวจเช็คกันได้ก็ไม่สามารถเข้าโครงการนี้ได้ครับท่านครับ
ชัดเจน ครับสองพัน ล้านในส่วนของธนาคารออมสินที่จะให้กู้เนี่ยนะครับกับเรือประมงที่ขนาดเรียกว่าขนาดใหญ่กว่าหกสิบตันกรอสขึ้นไป เขามีวงเงินสูงสุดเท่าไหร่ครับที่สามารถกู้ได้ท่าน
วงเงินสูงสุดต่อลำไม่เกิน สิบล้านบาทครับท่าน
สิบล้าน ให้ได้ถึงสิบล้าน
ครับแต่ที่ ที่ผ่านมาก็อยู่ที่ไม่เคยเกินล้านนะที่เห็นนะ
ฮะ
ก็ใช้อยู่แปดแสนเจ็ดแสนครับครับ
<laughs> แต่เราให้ไว้ก่อน เราให้ตามขนาดเรือ
เพราะว่าเรือ ให้ตามขนาดเรือครับ
สูงสุดได้ถึงสิบล้านเลยทีเดียว
ครับสิบล้านก็เป็นวงเงินที่ประเมินมาจากเรือที่มีศักยภาพสูงสุดบางเรือมีร้อยกว่าตันอย่างนี้ครับที่มีคนงานถึงสามสิบห้าคนค่าใช้จ่ายต่อเที่ยวสูงค่าลงเปลี่ยนอวนทีหนึ่งหัวหนึ่งเหมือนอวนล้อมจับก็ล้านห้าแสนบาทอย่างนี้ครับ
อ่ะ ครับ ครับ
ซึ่งสูงมากฉะนั้นการที่จะให้วงเงินในลักษณะนี้เนี่ยวงเงินเราตั้งไว้จริงแต่ว่าเวลาเขาจะกู้ก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของแบงก์หนึ่งความน่าเชื่อถือสองเคยมีเครดิตไหมสามยังเป็นหนี้เดิมอยู่ไหมอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเขาพิจารณาอย่างละเอียดครับ
อ่า ครับ ส่วนหลักประกันก็เหมือนกันนะครับก็คือใช้เรือเป็นหลักประกันได้และอันนี้ยังมีกรณีของแบบว่าบุคคลมาค้ำประกันห้าคนด้วยไหมครับในกรณีแบบใหญ่แบบขึ้นมาแบบนี้
สามารถดำเนินการได้แต่ที่ผ่านมาไม่ไม่
ไม่ได้จำเป็น
ไม่เคย
เพราะตัวเรือมูลค่าสูงสูงท่วมอยู่แล้ว
ไม่ หนึ่งตัวเรือมูลค่าสูงและคนกลุ่มนี้อาจจะมีที่ดิน
มีสตางค์
อ่ามีที่ดินมีสิ่งสร้างอื่นอยู่ก็เอามาค้ำประกันครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้กรณีนี้
ครับเอามาค้ำประกันร่วมครับ
รัฐยังแบบซับซิไดซ์เรื่องของอัตราดอกเบี้ยด้วยไหมครับ สามเปอร์เซ็นต์
เอาเหมือนกันครับโครงการนี้เหมือนกันครับรัฐยังดูแลเรื่องส่วนต่าง
เหมือนกัน
สามเปอร์เซ็นต์ เขาจ่าย สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่าช่วยเหมือนกันโอเคชัดเจนในหลักเกณฑ์ทั้งหมดแล้วเข้าใจทั้งหมดแล้วนะครับณเวลานี้เหลือเวลาอีกนิดเดียวจริงๆหมดเวลาแล้วแหละอยากให้ท่านฝากถึง กลุ่มเป้าหมายนะครับในกลุ่มประมงเนี่ยที่จะเข้ามาใช้เงินกู้ในตรงนี้ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างแล้วคาดหวังว่าประโยชน์ที่จะได้รับจากโครงการนี้ท้ายที่สุดเป็นยังไงครับ
ครับก็ เมื่อโครงการเดินมาถึงขั้นนี้แล้วก็เป็นเวลาที่พี่น้องรอคอยขนาดนี้เองสมาคมการประมงต่างๆร่วมด้วยสมาคมประมงแห่งประเทศไทยได้ทราบถึงมติครม.แล้วต่างก็ได้ขอบคุณเข้ามาและก็เร่งไปพูดคุยซึ่งกรมประมงเองก็ได้แจ้งประมงจังหวัดไปให้รับทราบเรียบร้อยพร้อมที่จะดำเนินโครงการได้ทันทีก็ขอให้พี่น้องชาวประมงผู้รับฟังทั้ง
ครับ
ทุกๆท่านนะครับขอให้เตรียมหลักฐานเอกสารและก็แจ้งความประสงค์ที่สำนักงานประมงจังหวัดคงจะเริ่มได้ในประมาณอาทิตย์หน้าซึ่งจะประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการนี้ครับครับ
ไวมากเลยนะฮะ ไวมากครม.ออกมาวันที่สิบเก้าเสร็จปุ๊บสัปดาห์หน้านี่เริ่มได้เป็นรูปธรรมเลยเดินเข้าไปที่ธกสเดินเข้าไปที่
ครับ ครับ
ธนาคารออมสินกู้ได้เลยทันที
จะเดินมาที่ประมงก่อนซึ่งประมงจะมาตรวจสอบคุณสมบัติดังที่เรียนนะครับเพราะเรามีฐานข้อมูลอยู่ในระบบ
ครับ
e-license เนี่ยสามารถตรวจสอบรายละเอียดที่ผมได้เรียนได้ก็จะเดินโครงการนี้แต่ขอเป็นอาทิตย์หน้าจะประชุมกรรมการอำนวยการนะครับเพื่อจะเร่งเรื่องนี้ครับท่านครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับสมาคมประมงแห่งประเทศไทยและก็ต้องขอบคุณทางกระทรวงเกษตรโดยเฉพาะ
ครับ
ท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านที่ได้ร่วมกันผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นจริงดังความรอคอยของพี่น้องชาวประมงหวังว่าโครงการนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุดและทำให้เกิดสภาพคล่อง ของพี่น้องที่จะไปหาปลามาเลี้ยงคนนะครับและก็นำเศรษฐกิจเข้าประเทศเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับประเทศต่อไปครับท่านครับ
ครับ แล้วก็ขอบคุณย้อนไปถึงท่านรัฐมนตรีผู้เริ่มโครงการด้วยทั้งทั้งคุณธรรมนัสนะครับ แล้วก็ท่านปัจจุบันด้วยนะครับ
ครับ
โอเค ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ
ท่านอธิบดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
เออ